ความเชื่อผิดๆของการดื่มน้ำมะนาว คุณควรรู้และไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาด แชร์สุขภาพกับกวางทอง สำหรับใครที่ดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำ คุณควรจะรู้ไว้นะครับว่าสิ่งที่โอเวอร์มากจนเกินไปสำหรับน้ำมะนาวนั้น ไม่สามารถทำได้มีอยู่จริงครับ หนึ่งครับ การดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำสามารถรักษาโรคมะเร็งได้ นี่เป็นความเชื่อที่ผิดมากนะครับ ในน้ำมะนาวนั้นมีวิตามินซี แร่ธาตุ และวิตามินหลากหลายก็จริง แต่ไม่สามารถรักษาปัญหาโรคมะเร็งได้แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นความเชื่อนี้ตกไปได้เลยครับ สอง ช่วยลดน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบ กิโลภายในหนึ่งเดือน การดื่มน้ำมะนาวนั้นสามารถช่วยเผาผลาญและดูแลร่างกายได้จริงครับ แต่ไม่สามารถลดน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบ กิโลต่อเดือนอย่างแน่นอน เพราะว่ามันช่วยได้แค่กำจัดสิ่งสกปรกตกค้างในลำไส้เท่านั้น และช่วยในการดูดซึม ไม่สามารถช่วยลดน้ำหนักได้โดยตรงครับ สาม มีความเสี่ยงทางด้านปัญหาสุขภาพหลอดเลือด อันนี้ก็ไม่เป็นความจริงเช่นเดียวกันนะครับ การดื่มน้ำมะนาวบ่อยๆ สามารถช่วยบำรุงได้และดีต่อสุขภาพ สี่ ช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหาร อันนี้ก็ไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นคุณควรจะระวังในการรับประทานนะครับ